สวัสดีครับ พบกับรายการ Focus สุขภาพ สารคดีสร้างสุขสร้างแรงบันดาลใจกับมุมมองใหม่ๆ ของงานส่งเสริมสุขภาพและอนามัยสิ่งแวดล้อมนะครับ วันนี้ผมว่าวศักดิ์นะครับ สุขสันต์มันคาเขตนักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสตูลนะครับ ก็ตอนนี้ผมอยู่ที่โรงเรียน อนุบาลเทศบาลเมืองสตูลนะครับ เป็นศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ซึ่งดูแลเด็กกลุ่มปฐมวัยนะครับ เนื่องจากว่าขณะนี้นะครับสถานการณ์ การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 นะครับมีการแพร่ระบาดอย่างทั่วไป ทางโรงเรียนไม่สามารถจัดการเรียนการสอนแบบเดิมๆได้ นั่นก็คือการเรียนณที่ตั้ง หรือการเรียนแบบออนไซต์นะครับ ตอนนี้ก็มีการปรับรูปแบบกิจกรรมการเรียนการสอน แบบชีวิตวิถีใหม่หรือ New Normal นะครับ การเรียนการสอนของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กแห่งนี้จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูกันครับ สวัสดีครับท่านรองนายกครับเรามีนโยบายในการควบคุมติดตามดูแล การเรียนการสอนของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กหรือเด็กปฐมวัยภายใต้สถานการณ์โควิด -19 นี่อย่างไรบ้างครับ
ครับ ก็ต้องขอเรียนชี้แจงนะครับว่าในสถานการณ์โควิด -19 เนี่ย ทุกโรงเรียนนะครับต้องสั่งหยุดไป แล้วทีนี้เราเนี่ยก็เป็นหนึ่งในจำนวนนั้นนะครับ ส่วนเด็กเล็กของเราเนี่ยเราก็ติดตามดูแลอยู่นะครับ การเรียนเมื่อก่อนเนี่ยเรียน onsite นะครับ เดี๋ยวนี้ก็เรียน on hand นะครับ เรียน on hand เนี่ย ผมก็ ถามคุณครูว่าคุณครูน่าจะมีออนไลน์ด้วยนะครับ คุณครูก็รับนโยบายไปแล้วก็สอนออนไลน์นะครับ ส่วนเรื่องที่เราติดตามดูแลนะครับ เราต้องไปดูแลถึงบ้านนะครับ เราก็ต้องไปดูแลถึงผู้ปกครองด้วยนะครับ เราเนี่ยผลิตเด็ก เพื่อที่จะป้อนโรงเรียนของเราในสังกัดเทศบาล อีก 4 โรงนะครับ
ครับ
แล้วเราทำเป็นขั้นตอนนะครับ จากเด็กเล็กปฐมวัย เด็กโตขึ้นมา และตอนนี้กำลังจะเปิดขยายโอกาสให้กับเด็ก ถึงม.6 ครับ
ครับผม
ครับผม
ครับ สวัสดีครับผอครับผอครับและช่วงนี้นักเรียนได้มาเรียนที่ศูนย์พัฒนาเด็กหรือเปล่าครับ
สวัสดีจ้าน้องว่าว ช่วงนี้เด็กไม่ได้มาเรียนเลยค่ะ ทีนี้เนื่องจากสถานการณ์โควิดโรงเรียนจึงมีการปรับการเรียนการสอนนะคะ
ครับ
ทางโรงเรียนได้ปรับการเรียนการสอนเป็นออนไลน์แล้วก็ on hand ค่ะผอ.จะพาน้องว่าวไปดูนะคะว่าที่โรงเรียนจะจัดการเรียนการสอนในลักษณะอย่างไรนะคะค่ะเดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ
ครับ อ๋อครับครับ ครับครับเดี๋ยวไปดูกัน
ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลสตูล ดำเนินการออกแบบกิจกรรมให้สอดคล้องกับหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช 2560 โดยมีการส่งเสริมพัฒนาการของเด็กปฐมวัย ด้วยการลงมือกระทำบูรณาการผ่านการเล่น การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ของเด็กปฐมวัย ด้วยการส่งเอกสารที่บ้าน On Hand จึงมีความเหมาะสมที่สุด แต่บางกิจกรรมสามารถใช้บูรณาการร่วมกัน ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ผ่านระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตออนไลน์ หรือผ่านระบบโทรทัศน์ สื่ออิเล็กทรอนิกส์ On Air On Demand ตามความเหมาะสม และความพร้อมของผู้ปกครอง ในระบบการเรียนการสอน สื่อการเรียนการสอน นับเป็นองค์ประกอบที่สำคัญมากประการหนึ่ง ที่จะทำให้การเรียนการสอนดำเนินการไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งนี้คุณครูได้ผลิตสื่อการเรียนการสอนชนิดต่างๆ โดยการนำเอาวัสดุอุปกรณ์ และเทคนิควิธีการมาใช้ร่วมกันอย่างมีระบบในการเรียนการสอน ไม่ว่าจะเป็นสื่อที่เป็นภาพ สื่อที่เป็นเสียง และสื่อที่เป็นทั้งภาพและเสียง เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการสื่อความหมาย อันจะส่งผลให้ผู้เรียนเกิดความเข้าใจในบทเรียนได้ง่ายขึ้น
ด้วยภายใต้สถานการณ์โควิด -19 นะครับที่พวกเราต้องเผชิญกันนะครับอยู่ทุกพื้นที่นะครับทุกหัวระแหงเลยก็ว่าได้ ทีนี้ในการดูแลเด็กนะครับโดยเฉพาะเด็ก ช่วงปฐมวัยนะครับเด็กก่อนปฐมวัยเนี่ยตั้งแต่แรกเกิดจนถึง5 ขวบ อันนี้ก็ เป็นช่วงเวลาเรียกว่าช่วงเวลาทองที่ในการ เลี้ยงดูเพื่อที่จะส่งเสริมการพัฒนาการเด็กนะครับในหลายๆด้านด้วยกันที่เป็นความสำคัญนะครับ
ครับ
ทีนี้การมีศูนย์เด็กเล็กเนี่ยคล้ายๆกับว่ามีคุณครูเหมือนกับเป็นมืออาชีพหน่อยนะครับมีผ่านการดูแลเป็นพ่อแม่คนที่สองอะไรเนี่ยช่วยดูแลกระตุ้นพัฒนาการเด็ก
ครับ
รูปแบบการดูแลตรงนี้เนี่ยก็พ่อแม่ก็ต้องถือโอกาสที่ได้การเรียนรู้นะ คู่มือการเป็นพ่อแม่นะ แล้วก็การดูแลพัฒนาการเด็กในด้านต่างๆ ทางกระทรวงสาธารณสุขเองก็มีตัวช่วยนะครับเช่นคู่มือพัฒนาการเด็ก BSPM หรือว่ามีแอปพลิเคชันตอนนี้ถ้า
ครับ
โหลดแอปพลิเคชันมาใช้ได้เช่นคุณลูกนะครับก็เป็นคู่มือที่จะทำให้พ่อแม่ หรือว่าญาติผู้ปกครองเด็กๆเนี่ยได้ช่วยกันดูแลสอดส่องพัฒนาการเด็กด้านต่างๆนะครับอันนี้ก็ถือเป็นข้อดีของสถานการณ์โควิด
ครับ
ความใกล้ชิดสนิทสนมในครอบครัวความผูกพันอะไรเนี่ยก็จะมากขึ้นนะครับ
ครับผม
แต่ถ้าโพสต์โควิดแล้วมีการปรับตัวเรียนรู้ร่วมกันแล้ว กลับไปสู่ศูนย์เด็กเล็กใหม่ ก็จะเป็นรูปแบบที่มีทีมคุณครูช่วยดูแลอีกทีหนึ่งนะครับก็ฝากให้กำลังใจนะครับทางคุณครูผู้ปกครอง แล้วก็ ทุกภาคส่วนในสังคมนะครับที่จะก้าวผ่านสถานการณ์โควิดนี้ไปด้วยกันด้วยดีนะครับแล้วก็ หาประโยชน์จากสถานการณ์นี้ในภาวะวิกฤตนี้ให้เกิดขึ้นนะครับ
นี่ก็เป็นทิศทางหรือว่านโยบายนะครับของท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสตูลนะครับในเรื่องของทิศทางการดูแลพัฒนาการเด็กและก็การส่งเสริมคุณภาพชีวิตในสถานการณ์โควิด -19 นะครับวันนี้เราต้องขอขอบคุณท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสตูลนะครับท่านนายแพทย์สมบัติผดุงวิทย์วัฒนาเป็นอย่างสูงนะครับขอบคุณมากครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างคะน้องว่าวเมื่อกี้ได้ไปดูคุณครูอัดคลิปวิดีโอนะคะซึ่งเราจะได้นำไปให้ผู้ปกครองใช้สอนลูกที่บ้านนะคะในยุควิถีใหม่หรือเรียกว่าการเรียนการสอนแบบยุค New Normal ค่ะ
ครับผมเยี่ยมมากเลยครับที่เข้าไปดูนะครับ
เราได้รับความร่วมมืออย่างดีนะคะจากผู้ปกครองในการมีส่วนร่วมเข้ามาจัดการเรียนการสอนเพื่อที่จะให้นักเรียนของเราได้มีพัฒนาการทุกด้านหรืออย่างรอบด้านนะคะเพื่อให้เขามีพัฒนาการตามวัยไม่ว่าจะเป็นยุคโควิดหรือว่ายุคอะไรก็ตามเราจะต้องฝึกให้เขานะคะกล้าแสดงออกแล้วก็อยู่ในการดำรงชีวิตปัจจุบันของเขาให้ได้ค่ะ
ครับ ครับดีมากครับถึงแม้ว่าจะมีสถานการณ์โควิด -19 การเรียนรู้ของเด็กเราก็ยังต้องเรียนรู้อย่างต่อเนื่องเพราะว่าในช่วงปฐมวัยเนี่ยเป็นช่วงที่มีการพัฒนาการ
ใช่ค่ะ
ที่มากที่สุดในช่วงวัยของคนนะครับ
ค่ะ
ครับก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาการเด็กเล็กโรงเรียนอนุบาลเทศบาลเมืองสตูลนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณท่านผอ.อารมณ์ภูลภักดีเป็นอย่างมากนะครับที่ได้
ค่ะ
นำรายการ Focus สุขภาพนะครับมาเยี่ยมชม กิจกรรมการเรียนการสอนแบบวิธีใหม่ New Normal นะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับจะเห็นว่าการศึกษาของเด็กไทยในศตวรรษที่ 21 เราสามารถเอาชนะความกลัวและก็ปรับตัว สู่ New Normal นะครับ พบกันใหม่รายการ Focus สุขภาพ กรมอนามัยส่งเสริมให้คนไทยสุขภาพดี สวัสดีครับ
พัฒนาการเด่นเน้นคุณธรรมสานสัมพันธ์ชุมชน เย้